สวัสดีครับผมกรณ์นะครับ เจ้าของโครงการบ้าน Happy Home วันนี้จะพามาเอาไปดูที่ดินครับไปดูที่ดินกันอันนี้ก็ อยู่ที่อำเภอสนามชัยเขตนะครับอยู่ ในกลางเมืองกลางตลาดเลยแหละที่ดินก็จะอยู่ใน ในซอยเนี่ยครับซอยวัดโพลงาม ออยู่ ถ้าเป็นทางเข้าวัดโพลงามนี่จะอยู่เยื้องๆกับโลตัสนะครับโลตัสแล้วก็ ไปรษณีย์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกฮอตลิสซิ่งพวก อันนี้จะเป็นใจกลางเมืองเลยแหละครับ ก็ที่ดิน ที่ผมจะพาไปดูวันนี้ก็ฝนตกนะครับ อาจจะแบบเฉอะแฉะไปหมดเลย แต่ว่าดูจะได้เห็น สภาพจริงๆว่าเออ หน้าฝนหน้าฝนมันเป็นยังไงนะครับ เราเราจะซื้อบ้านเราต้องรู้แหละว่า หน้าฝนเวลาเราอยู่มันจะเป็นยังไง แล้วก็หน้าแล้งหน้าหนาวมันจะเป็นยังไงเราต้องรู้ไม่ใช่ว่า เกิดหน้าฝนมา <laughs> น้ำท่วมแล้ว <laughs> อย่างเงี้ยอย่างนี้ก็แย่อยู่ <laughs> อย่างนี้ก็ไม่ไหวเราต้องดูให้มันครบถ้วนแต่ว่า อ่าเดี๋ยวผมจะสลับกล้องนะเป็นกล้องหน้าเนาะโอเค เนี่ยทางเข้าที่ทางรถคันสีขาวนี่เลี้ยวเข้าไป ก็คือตอนนี้ผมก็มาจากทางแยกแยกนาน้อยนะครับแยกนาน้อยถนน สามสามหนึ่งอันนี้ก็คือเข้ามาในตัวอำเภอ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฮอตลิสซิ่งฝั่งขวามือ ขวามือแถวๆนี้ก็จะเป็น ไปรษณีย์ถัดไปหน่อยก็เป็นโลตัสตลาด ถัดไปตรงนี้ก็จะเป็นสี่แยกจะเป็นสี่แยกอำเภอ อำเภอสนามชัยเขตครับฝั่งซ้ายมือ แต่ตรงนี้นี่คือทางเข้าทางเข้าที่ดินที่ผมจะทำ บ้านครับบ้าน ตรงเนี้ย โครงการ Happy Home ของผม เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู นี่จะพาไปดูแบบ จริงๆแบบไม่มีเมคเลยนะครับตรงเนี้ย หน้าฝนนะครับ ฝนอันนี้ฝนตก ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะครับ ก็จะแฉะๆหน่อย เข้ามาประมาณ ถึงห้าสิบเมตรเหรอห้าสิบเมตรก็จะมีทางเลี้ยว เลี้ยว เลี้ยวขวาเข้าไปตรงเนี้ย อ่า ทางเนี้ยครับ อันนี้ก็คือทางที่จะเข้าไปที่ดิน ที่จะทำหมู่บ้านจะอยู่หลัง หลังขาวๆนั่นนะครับ อ่า มีรถกำลังออกมา ฝั่งนี้ฝั่งซ้ายมือ ฝั่งซ้ายมือฝั่งนี้จะเป็นที่ดิน ที่ดินของสาธารณะนะครับ เป็นของเทศบาลที่เขาจะทำเป็น เอ่อ สนามกีฬาสนามเด็กเล่นตรงนี้ครับ แต่ตอนนี้เป็นที่เก็บ เป็นแบบเก็บของของเทศบาลจะมีรถของ เอ่อ อะไรอ่ะ รถของเทศบาลนะครับ ที่มาจอด ตอนนี้ก็น่าจะ น่าจะหลายไร่ได้นะ น่าจะเจ็ดแปดไร่ได้อะตรงเนี้ย ตรงนี้ก็คือเขาได้อนุมัติแล้วครับ เขาจะทำเป็น สนามกีฬาสนามเด็กเล่นตรงเนี้ย อ่า ข้างหน้าก็จะเป็นซ้ายมือก็จะเป็นวัดโพนงาม ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ว่าง อ่า ส่วนที่ดินก็จะอยู่ อ่า อยู่ข้างในเข้าไปหลังบ้านสีขาว ทางนี้นะครับ โอ้ ฝนตก เออ อ้าว จะได้ชัดๆ เนี่ย คันที่รถ รถเก๋งวิ่งเข้าไปครับ ท่านั้นแหละ นี่คือทางที่เราขับเข้ามา ก็จะห่างจากปากซอยถนนใหญ่ก็สักห้าสิบเมตร อันนี้ อันนี้ครับ เอ่อ ข้างในก็บ้านคนเยอะอยู่นะครับ ข้างใน นี่ก็ เงียบสงบดี ตรงนี้ก็จะมีหอพัก หอพักแล้วก็บ้านคน ตรงนี้ก็จะเป็นหอพัก อ่า ฝั่งนี้สีชมพูนั่นก็หอพัก หอพักเยอะครับตรงนี้ ผมก็คิดอยู่ว่า เออ มันจะทำเป็นบ้านเดี่ยวหรือว่าเป็นทาวน์โฮมดีตรงเนี้ย แต่ที่สนใจอ่ะ ที่ ที่ดินไม่ใช่ ไม่ใช่ตรงนี้นะครับ แต่เป็นที่ดินอยู่หลังบ้าน หลังจากถัดจากบ้านหลังสีขาวๆ หลังจากสีขาวๆท้ายมือไปครับ อ่า เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูนะครับ อ่า เนี่ยแหละครับ ที่ดิน ที่ดินที่จะ อ่า ที่ดินที่จะสร้างบ้านนะครับ ตรงนี้ ก็ถมสูง อ่า ถมสูงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ถมไว้น่าจะ หลายปีแล้ว ข้างหลัง นี่ก็สูงอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เป็น อ่า เป็นที่นาครับ ดูจากต้นไม้แล้วก็น่าจะถมไว้ อ่า หลายปีแล้วนะครับ ตรงนี้ ถมด้วยดินลูกรังเลยนะครับ ตรงนี้ ถมไว้นานแล้วล่ะ ดูแล้วก็สภาพก็ เยี่ยมเลยนะครับ ตรงนี้ เมื่อกี้ลงไปได้แป๊บเดียวนะครับ ฝนตก โอ้โห ไม่ไหว แต่ดูจากพื้นที่แล้วก็ โอ้โห กำลังจะว่าจะถ่ายวิวสวยๆ ข้างหลังเนาะ จะเห็นว่าเป็น อ่า ทุ่งนา เป็นทุ่งนาครับ ยังเป็นที่ว่าง เป็นทุ่งนา แล้วก็ ตรงนั้นน่ะ ดูจากพื้นที่แล้วก็น่าจะถมไว้น่าจะไม่ต่ำกว่าสามปีแล้วครับ ตรงนั้น ดูจาก ต้นกล้วยต้นอะไรที่ว่ามันโตขึ้นมาแล้วก็ ก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสามปีได้แล้ว ตรงนั้นนะครับ น่าจะสามสี่ปีได้เนาะ ดูจากต้นไม้มันก็โตแล้ว แล้วก็ ถมด้วยดินลูกรัง อ่า อย่างดี แสดงว่าแน่นเลยนะครับ ตรงนั้น ก็ออกมา ออกมาหน่อยก็จะเป็น ผมออกมาแล้วตอนนี้ออกมาที่ตรงตรงถนนใหญ่นะ ตรงถนนใหญ่นี่ก็จะ รถรถ อ่าคนคนเยอะแล้วครับ ไปหน่อยก็จะเป็น เป็นตลาด อ่า อันนี้คือใจกลางอำเภอเลยแหละ อยู่ใกล้ๆครับ ผม ก็สะดวกสบายครับ อยู่ใกล้ตลาด ถ้าใครแบบ ทำงานนั่งรถรับส่งพนักงานอย่างเงี้ยก็ลงจาก รถแล้วก็เดินเข้าบ้านเลยไปห้าสิบเมตร อ่าห้าสิบเมตรถึงปากซอยแล้วก็เลี้ยวไปอีกสักอ่าห้าสิบเมตรก็ถึงบ้านห้าสิบเมตรร้อยเมตรเนี่ยรวมแล้ว ก็สบายสบายครับตรงเนี้ยก็สามารถที่จะเดินมาขึ้นรถได้เลย แล้วถ้าออกไป ขับออกมาจาก ไปตลาดก็ขับมอไซค์ออกไปตลาดนิดเดียว อยู่อยู่ข้างตลาดว่างั้นเถอะเออมันคงแบบ ไม่มีบ้านไม่มีบ้านจัดสรรที่มันจะอยู่ใกล้ตลาดมากกว่านี้แล้วครับตรงนี้ก็ ชอบนะตรงนี้ผมว่าที่ดินแต่ก็แพงอยู่ ที่ตรงนี้แพงแพงหน่อยเพราะว่ามันอยู่ในในเมืองกลางเมือง อ่าแต่ก็ ตั้งใจจะพยายามทำแบบ ที่แรก คือมันที่มันสี่สิบเก้าตารางวาเอ้ยเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ตารางวาก็ผืนใหญ่พอสมควร จะถ้าทำเป็นบ้านเดี่ยวเลย ก็เป็นสามห้องนอนสองห้องน้ำ อ่า ขนาดใหญ่อยู่ แล้วก็ราคามันทำให้ราคามันก็จะ จะสูงหน่อย ตรงนั้นน่ะนะ เพราะว่า มันมีอยู่สี่ห้าแปลง ห้าแปลงนะ มีอยู่แบ่งไว้เป็นห้าแปลงแล้ว หรือไม่งั้นก็จะทำอีกทางเรื่องหนึ่งก็คือ ผมอาจจะทำเป็นทาวน์โฮม ทาวน์โฮมสองชั้น ทาวน์โฮมสองชั้นนี่ก็ราคาก็จะ ก็จะถูกลงมาหน่อย แต่ก็จะได้ เอ่อ ได้ล็อกละสองหลัง หน้ากว้างสักหกเมตรเนาะ เต็มๆ ให้จอดรถได้สองคันอ่ะ หน้า หน้ากว้างให้รถ ถ้าเป็น ถ้าเป็นบ้านเดี่ยวก็ต้องแน่นอนแหละ คือต้องจอดได้สองคันคู่กัน เพราะว่าที่มันกว้างดี ถ้าเป็นทาวน์โฮมก็เหมือนกันก็ต้องจอดได้สองคันเลย หน้า หน้ากว้างหกเมตร แล้วก็ จอดรถได้ รถเก๋ง รถกระบะได้ อ่า ได้ ให้จอดได้สองคันเลยว่างั้นครับ ก็ สวยเนาะ ตรงนี้ผมว่าผมชอบนะตรงนี้ มันอยู่ใกล้เมืองดี ที่อื่นที่มันมีที่ดินที่มัน ที่ไปดูอ่ะ มันก็อาจจะไกลกว่านี้หน่อย ไกลเมืองกว่านี้หน่อย ที่มันก็จะถูกกว่านี้ แต่ว่าตรงนี้มันสะดวก ผมว่าสะดวกเลยแหละ อ่า อ่า พักผ่อนก็เงียบสงบ ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ติดถนนใหญ่ ถ้าติดถนนใหญ่ไม่ ไม่ชอบนะ ผมอยู่ตอนนั้นผมตลอเนาะ ตอนที่ผมพักอยู่ตลอเลยอ่ะ ผมตลอสนามชัยอ่ะ มันใกล้ มันติดถนนใหญ่เลย แล้วเวลากลางคืนอย่างเงี้ย สามทุ่มสี่ทุ่มนี่เสียงรถท่อดังๆแฟดออกจาก ออกจากสี่แยกอ่ะ ออกจากห้าแยกหัวนาน่ะ เหยียบส่งไปตรงนั้นน่ะ แฟดใกล้ๆถนนใหญ่เนี่ย โอ้ผมว่ามันน่ารำคาญนะ เราควรบ้านเนี่ย บ้านนี้อย่าไปอยู่ อย่าไปอยู่ติดถนนใหญ่เลยครับ ต้องอยู่ห่างจากถนนใหญ่สัก สักร้อยเมตรอ่ะกำลังดี ร้อยเมตรขึ้นไปนะ อย่าไปอยู่ติดถนนใหญ่ ผมลองดูแล้ว โอ้โคตรรำคาญเลย แต่ตอนนี้ผมก็มาอยู่ในหมู่บ้านแล้ว ก็อยู่บ้านแล้วเงียบสงบดีจริงๆ เออ ได้พักผ่อนเต็มๆ อ่า เราเลิกงานเสร็จหรือว่าพักผ่อนอยู่บ้านอยู่กับลูกนี่ ก็ ก็สบายใจนะ มันอยู่ไม่อยู่ใกล้ถนนใหญ่ แล้วก็ ตอนที่ผมอยู่ตลอนะ ผมเลี้ยง เลี้ยงหมาดิ เลี้ยง เลี้ยงหมา เลี้ยงหมาบางแก้ว อันนั้นก็ โดนรถชนไป สองตัว ทำให้ผมอ่ะ ที่บ้านผม ร้องไห้เลย แล้วก็เราไม่เลี้ยงหมาอีกเลยอ่ะ เพราะ เวลาที่เราสูญเสียมันอ่ะ มันเสียดาย <laughs> เสียดาย แล้วก็รู้ว่าเราก็รักมันก็อยู่ด้วยกันเป็น เอ่อ สมาชิกในครอบครัวของเราเนาะ เปิดไฟสว่างหน่อยอันนี้ก็เริ่มจาก ตอนนี้ก็เท่าไหร่ สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที ก็มืดๆหน่อยแล้วก็จะให้ดูบรรยากาศ นี่แต่ว่าฝนฝนก็ยังปล่อยๆอยู่นะ คนก็สัญจรเยอะ อ่าเพิ่งจะคลายล็อกดาวน์กัน <laughs> โอเคเนาะ โอเคก็คลิปนี้ก็จะพอแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับผมกร เจ้าของโครงการบ้าน Happy Home ครับ ก็ตอนนี้ก็ทำในอำเภอสนามชัยก่อน อำเภอสนามชัยเขตตอนนี้ก็ มองมองไว้แล้วก็มีทางอำเภอ อำเภออื่นนี้เอาไว้ก่อนเดี๋ยวเราทำที่ที่เฉพาะที่ใกล้ๆบ้านนี้ก่อน ครับเดี๋ยวจะทำตั้งใจทำให้ดีครับตรงนี้เห็นที่อ่ะที่แล้วก็สวยมากเลยครับ ก็ใครที่ชอบอยากจะได้บ้านนะครับบ้าน ดีๆเราเน้นคุณภาพนะครับตรงนี้ เราไม่ได้เน้นราคาถูกราคา ประหยัดอะไรเราเน้นคือ ผมอยากจะทำให้มันดีใช้ของดีแล้วก็ทำให้ อยู่แล้วมีความสุขอะครับ อยู่กับครอบครัวได้พักผ่อน อ่าบ้านไม่มีปัญหา อ่าอยู่แล้วต้อง happy มีความสุขอ่าสำหรับสโลแกน Happy Home ของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม ฝากกดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ Happy Home อ่าโดยผมครับกรวิทยากรโสภาครับแล้วก็ เจ้าของตลออุ่นใจตอนนี้มีอยู่สามสาขาอ่า แล้วก็แล้วก็เจ้าของบ้านโครงการบ้าน Happy Home ครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ